ในปัจจุบันที่พบเห็นอยู่เสมอ ภาพเด็กขายสินค้าในที่สาธารณะ ตามร้านอาหาร ทำงานล่วงเวลาตอนกลางคืน ภาพเหล่านี้กลายเป็นภาพชินตาของสังคม โดยไม่มีหน่วยงานเข้าไปดำเนินการแก้ไข จนกลายเป็นเรื่องปกติ ทำให้เห็นว่าพฤติกรรมมนุษย์ทำต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน โดยเฉพาะเด็กเยาวชน และเป็นปัญหาที่ต้องแก้ไขให้ถึงต้นตอ เรื่องเด็กต่างด้าวและเด็กไปทำงานในเรือประมง หรือตามท่าเรือก็ขาดการเหลียวแลเข้าไปจัดการ เด็กต่างด้าวที่เข้ามาชายแดน เพื่อเข้ามาทำงานตามแนวชายแดน เป็นการตอกย้ำว่า กลุ่มผู้ประกอบการบางส่วนไม่เกรงกลัวต่อกฎหมายและศีลธรรม มุ่งแต่แสวงหาประโยชน์เชิงธุรกิจ ขาดจิตสำนึก ขาดเมตตาธรรมที่ควรจะมีต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน
ส่วนมากที่ที่พบและประสบมาจะส่วนมากจะเป็นสถานที่บันเทิงค่ะ อายุต่ำกว่า สิบแปด แต่เข้าไปทำงานที่สถานที่บันเทิงได้ ไม่ต้องเอ่ย พะเยามีไม่กี่ที่ อ่า แต่คือว่า เขาอาจจะมีปัญหาทางบ้านหรือโดนชักจูง โดยเพื่อนหรือคนรู้จักให้ไปทำงานสถานที่นั้น เพราะว่า ทำง่ายได้เงินเยอะ ไม่เหนื่อย และอีกอย่างหนึ่ง อ่า ที่เขาไปทำอาจจะเกี่ยวกับ อ่า ทาง ทางบ้านมีฐานะยากจนหรือ ครอบครัวขาดความอบอุ่น พ่อแม่เสียอยู่กับญาติ หรือ ผู้ปกครองไม่ได้ให้ความสนใจ อืม ก็จะมีพรบคุ้มครองเด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด เนาะ ทั้งความรุนแรงแล้วก็มีของการค้ามนุษย์ด้วย ว่า พูดถึงง่ายๆว่าเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ถ้าไปทำงานในสถานที่บันเทิง มันก็คงไม่เหมาะสม
เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีเข้าไปทำงานที่สถานบันเทิง ส่วนใหญ่มีปัญหาทางบ้านต้องออกไปทำงานหาเงินใช้เอง เด็กผู้หญิงบางคนก็ถูกชักจูงจากเพื่อนให้ไปทำงานในสถานบันเทิงด้วยกัน เพราะว่าเป็นงานที่ง่าย ได้เงินเยอะ ไม่ต้องเหนื่อยมาก ทำให้ถูกล่อลวงไปขายบริการ บางคนก็ถูกทารุณร่างกายและจิตใจ สาเหตุที่ทำงานในสถานบันเทิงก็มีหลายสาเหตุ ไม่ว่าจะเป็นทางบ้านมีฐานะยากจน ครอบครัวขาดความอบอุ่น พ่อแม่เสียไม่มีใครดูแล ญาติหรือผู้ปกครองไม่ให้ความสนใจ